Low five lumens, Olight i three T E O S. High one hundred eighty lumens. แสงกว้างนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนที่ High Low ที่ ห้า lumens นะครับ High หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนนะครับ Olight ไอ สาม ที อี โอ เอส Red Limited Edition นะครับ
Olight ไอ ทรี ที อี โอ เอส Red Limited Edition Olight ไอ สาม ที อี โอ เอส สีแดงนะครับ Limited Edition ตัวนี้เป็นสีล่าสุดนะครับในตระกูล ไอ สาม ที ที่ออกมานะครับ ก่อนหน้านี้จะออกเวอร์ชันสีดำเป็น standard นะครับ สี copper นะครับออกมา แล้วก็จะมาเป็น สี Desert Tan นะครับ สี Olive Green นะครับ Gun Metal Gray สีฟ้าสีอื่นยังไม่ออกเนาะ ผมจำไม่ได้สีม่วงมันออกมาเป็นตัวนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าเป็น ไอ ห้า ที ไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็น Limited ตัวนี้เป็น Copper นะครับ ดำผมมีแต่ว่าใช้อยู่นะครับ Desert Tan Olive Green นะครับ Gun Metal Gray ยังไม่มานะยังไม่ออก ตัวนี้ก็เป็นตัวล่าสุดที่ออกมาเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งก็มี เอส วัน อาร์ ทู นะครับออกมาด้วย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอามาเทียบกันให้ดูนะครับ สีแดงเดี๋ยวหยิบมาเลยก็ได้นะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่ก็เป็นสีแดงตัวหนึ่งที่สวยนะครับ สีสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เอส วัน อาร์ ทู นะครับ Red Limited Edition รีวิวไปแล้วด้วยนะครับ ไปดูได้เลย สวยมากนะครับ แดงสดเลย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำออกมาเป็นเวอร์ชันสีแดงนะครับ กับ ไอ วัน อาร์ ทู นะครับ เราลองมาดูกันเลยนะครับ กล่องก็จะมาเป็นอย่างนี้ ด้านบนเขียน Slim อี ดี ซี Flashlight Limited Edition นะครับ Serial นะครับ ตัวนี้ วี วี เอส เอ็น ทู แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม นะครับ สิบสาม เป็นความตั้งใจหรือความบังเอิญ คิดว่าน่าจะเป็นความตั้งใจมากกว่านะครับ ของเซลล์นะครับ ของตัวแทนจำหน่าย แกะมาข้างในจะเห็นว่ามีตัวไฟฉายนะครับอยู่ เรายกตัวไฟฉายออกมา มีแผ่นคำเตือนและคำแนะนำว่าให้ถอดตัวบล็อกแบตเตอรี่ออก แล้วมีคู่มือมาให้นะครับ สายคล้องมือซองไม่มีมาแล้วนะครับ มีแค่นี้เลย โอเคนะครับ คราวนี้เราลองมาดูตัวไฟฉายกันเลยนะครับ ว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ โอเค ตัวไฟฉายนะครับจะเป็นขนาด Subcompact Everyday Carry นะครับ ก็คือจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ เมื่อเทียบกับมือฝ่ามือนะครับ พอใช้แบตเตอรี่ สาม เอ นะครับ alkaline ก็ได้ใช้แล้วทิ้งนะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ หรือว่า Nickel Metal Hydride ก็ได้นะครับ แบบที่ Rechargeable หนึ่งจุดสอง โวลต์ ก็ได้ ใช้ หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ สามจุดเจ็ด สี่จุดสอง ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะแบนนะครับ อันตรายนะครับ ตัวนี้จะมาเป็นลักษณะก็คือเป็นไฟฉายทรงกระบอกขนาดเล็กสวิตช์ตรงท้าย โครงสร้างของไฟฉายทั้งหมดนะครับทำด้วย stainless steel ที่คลิปนะครับ แล้วก็ตัว body เนี่ยทำด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize สีแดงนะครับ เป็น limited จริงๆ คิดว่าจะซื้อไว้อีกเหมือนกันนะ เพราะมันสวยดีนะครับ สดดี ส่วน stainless clip เนี่ยจะทำเป็นลักษณะสีจะออกแบบเหมือนสีแชมเปญนะครับ ไม่เป็นสีเงินซะทีเดียว แล้วก็ไม่เป็นสีทองซะทีเดียว ต่างกับตัว เอส วัน อาร์ ที่เป็นสีทองเข้มกว่านะครับ แชมเปญเข้มอันนี้เป็นแชมเปญอ่อนๆนะครับ อาจจะเป็นสีเงินแต่ว่าไม่ได้เงินจัดๆนะครับ ก็สวยดี ส่วนเลนส์นะครับ ตรงนี้เป็น optical lens แบบ ที ไอ อาร์ นะครับ รวมแสงกระจายแสง ส่วน แอล อี ดี ข้างในเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเป็น Osram หรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรนะครับ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ ใครรู้ก็จริงๆรีวิวมาหลายรอบแล้ว ลืมลืมหน้าลืมหลังตลอดนะครับ ไม่รู้เป็น Osram หรือเป็นอะไรนะครับ ไม่ใช่สาระสำคัญหรอก เอาเป็นว่ามันเป็น แอล อี ดี ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ กับ optical lens ซึ่งความสว่างสูงสุดรุ่นนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ lumens runtime หกสิบ นาที ก็คือชั่วโมงหนึ่งนะครับ drop down หรือเปล่า ไม่น่าจะ drop นะครับ อ่าไม่ใช่ หกสิบ นาที แก้ไขนะครับ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมน runtime ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีแหละนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ยี่สิบ หกสิบ เมตรนะครับ ผมดูข้อมูลผิด ส่วนโหมด low นะครับ จะอยู่ที่ ห้า ลูเมนนะครับ runtime นาน สิบหก ชั่วโมง แสงไปได้ถึง สิบสอง เมตร ระดับการป้องกันตัวนี้เป็น ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ Impact ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร เพราะน้ำหนักตัวเบาแค่ สี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดสี่ห้า ออนซ์เท่านั้นนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ส่วน grip ก็จะทำเป็น spiral แบบนี้ แล้วก็มี คิว อาร์ code มี ซี อี นะครับ เหมือนมอกคลิปเป็นแบบ two way สามารถที่จะพก down up ได้นะครับ ใช้เหน็บหมวกได้ สามารถเลื่อนตำแหน่งได้หมุนนะครับ หรือว่าดึงออกก็ได้ถ้าเราไม่ต้องการจะมีรอยแล้วนิดนึงนะ แต่เป็นรอยเปื้อนนะครับ เราดึงออกก็ได้นะครับ มีรูร้อย lanyard ตรงนี้ แล้วก็ท้ายก็เป็น knurling นะครับ มีสวิตช์สีดำขนาดใหญ่อยู่บริเวณท้ายนูนๆนะครับ กดใช้ง่ายนะครับ ตัวเล็กดีน้ำหนักเบาดี ก่อนจะใช้งานก็ต้องเอาตัวบล็อกแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ตัวท้ายเป็นเกลียว square มี contact ทองเหลืองแล้วมี O-ring ติดตั้งมา ตัวนี้ไม่สามารถที่จะ disconnect ด้วยการคลายแบตเตอรี่ได้นะครับ เพราะว่า contact มันแตะกันตลอดนะครับ ด้านในมี reverse polarity protection ด้วย แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็น alkaline นะครับ แอล อาร์ ศูนย์ สาม นะครับ ใส่เข้าไป ปิดฝากลับเข้าไปนะครับ ไม่สามารถที่จะ unlock เอ่อ lock out ได้นะครับ ไม่ว่าผมจะคลายฝาเยอะแค่ไหน เปิดยังไงก็ติดอยู่ดีนะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นจุดด้อยของตัวนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับ สวิตช์เป็นแบบ forward click นะครับ เป็นไฟฉายขนาดเล็ก forward click ไม่กี่รุ่นไม่กี่ยี่ห้อที่มีนะครับ แตะติดปล่อยดับนะครับ แตะติดปล่อยดับ โดยจะเริ่มที่ low สิบห้า ลูเมนเสมอนะครับ default หรือว่าไม่มีเมมนะครับ มันจะ reset ที่ low เสมอนะครับ แตะติดปล่อยดับนะครับ ถ้า tap เร็วนะครับ หนึ่ง สอง ครั้งที่ สอง จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนที่ high นะครับ runtime หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมน ยี่สิบเอ็ด นาที แสง หกสิบ เมตร Low นะครับ อ่าห้า lumens นะครับ ไม่ใช่ สิบห้า พูดผิด ห้า lumens นะครับ ที่ สิบสอง เมตรนะครับ runtime สิบหก ชั่วโมงนานนะ แสงแบบนี้นะครับ นี่คือ ห้า lumens นะ ห้า lumens low นะครับ hotspot โต spill หนา ละลายรวมกันแสงเหลืองๆนะครับ ปล่อยแล้วรีบ tap เลยจะเป็น ร้อยแปดสิบ นะครับ ต่างกันมากนะครับ ห้า ร้อยแปดสิบ นะครับ ห้า low high นะครับ การเปิดค้างก็คลิกลงไปให้สุดเลย ไฟก็จะติดค้างนะครับ ซึ่งมีแสง hotspot กว้าง spill หนา เหมาะกับการใช้งานในระยะใกล้กลางนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กพกพาสะดวกด้วยนะครับ น้ำหนักเบาด้วย ในซีรีส์ก็จะมีสีดำ สี copper นะครับ limited ตัวนี้ผมมีซ้ำแต่ผมให้เขาไปแล้วนะครับ แลกไปแล้ว Limited Olive Drab Green นะครับ โอ ดี จี Limited Desert Tan Limited Gun Metal Gray ยังไม่ออกนะครับ ไม่รู้ออกหรือเปล่านะครับ สีอื่นๆก็ยังไม่เห็นนะ ม่วง ส้มเขียวอะไรเงี้ยนะครับ ออกแต่เขียวนี้ แล้วก็แดง นี่คือ Limited แดงนะครับ ก็เป็นตัว Limited นะครับ ทั้งหลายแหล่ที่มีในซีรีส์ ไอ ทรี ที ใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น ไอ ไฟว์ ที นะครับ Limited ก็อู้เยอะ มีหลายสีมากกว่าอีกนะครับ Copper Black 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 Blue Strip COVID นะครับ ม่วง เขียว สีเทา สีโอ้เยอะ Desert Tan นะครับ แล้วใหญ่กว่านี้อีกก็จะเป็น เอ็ม วัน ที นะครับ ใช้ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ ใหญ่ขึ้นไปอีกก็เป็น เอ็ม วัน ที Plus นะครับ ใช้ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ สอง ก้อนได้นะ เห็นเขาบอกนะครับ หรือว่า หนึ่งสองสาม เอ สามจุดศูนย์ โวลต์ใช้แล้วทิ้งได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น Olight นะครับ เป็น Everyday Carry Subcompact ตัวเล็กนะครับ ที่ออกมา ราคา ลืมบอกราคานะครับ หกร้อย หกร้อย กว่าบาท หรือ หกร้อย บาทนี่แหละ ผมจำราคาไม่ได้นะครับ ผ่านบริษัทไทยพาวเวอร์ไลท์นะครับ ตัวแทนจำหน่ายตัวนี้ซื้อจากคุณตูนนะครับ Facebook Page นะครับ หรือว่ากลุ่มเนี่ย ชื่อ T U N A M I นะครับ Tunami นะครับ ลองไป search ดูได้เลย ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.